สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาปลูกพืชผักกันนะคะแปลงนี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยต่ายก็ได้จัดการเคลียร์ตัวเก่าออกไปแล้วนะคะแล้วก็มีการปรุงดินใหม่แล้วนะนี่คือปรุงดินใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหว่านเมล็ดบวบกันค่ะเมล็ดบวบที่ต่ายใช้เป็นของสอนแดงนะคะเป็นชื่อพันธุ์ บวบเหลี่ยมลูกผสมนะคะเฮอร์คิวลิส F1 ค่ะ มีแบบซองเก่านะคะที่เคยแกะมาแล้วเนาะก็จะเอามาใช้ให้หมด นี่ค่ะเมล็ดเขาก็จะเป็นแบบ สีฟ้าๆแบบนี้นะคะคือผ่านการเคลือบมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ หยอดไปเลย หยอดเสร็จก็คือรดน้ำต่อ มาแกะห่อใหม่นะคะ พาเพื่อนๆปลูกแบบเต็มแปลงเลยนะคะ อาจจะดูยาวนานหน่อยนะทุกคนนี่ค่ะ หยอดเมล็ดเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะราดรดน้ำกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าต้นเขามีพัฒนาการอย่างไรนะคะ ก็จะมาถ่ายอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แปลงนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้กันกับต้นมะระนะคะ มะระขี้นกนะ มะระขี้นกต่ายก็เคยถ่ายให้ดูหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าโอ้โหเขาให้ผลดกมากนะทุกคน เก็บได้เรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยก็ยังมี ลูกเล็กๆอยู่นะ แล้วก็มีลูกเล็กกว่านี้อีกนะคะ ออกมาอยู่ประมาณอีก 4-5 ลูกนะ ที่เท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ เนี่ยแบบเนี้ยลูกเล็กๆแบบเนี้ยค่ะ เขายังไม่โตนะ เดี๋ยวรอโตกว่านี้ก่อน แต่ใบก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีระยะเวลาของเขาอยู่นะ เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนนะคะ เราก็พยายามบำรุงดูแลเขานะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาหยอดเมล็ดบวบนะคะ แล้วก็มาอัปเดต เรื่องอื่นๆ อย่างเช่นมะระขี้นกนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ใครที่ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทานเองนะคะ ก็ทำน้ำหมักปุ๋ยหมักไว้นะคะ พยายามอย่าใช้สารเคมีเนาะ แต่เองไม่ได้ใช้สารเคมีเลย ก็จะมีแต่อินทรีย์ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน มะระขี้นก เนี่ย ลูกเล็กๆนะคะ ทางนี้บวบนะคะ ลูกเล็กๆอยู่ นี่แหละค่ะ บรรยากาศนะคะ ตรงนั้นก็คือเดี๋ยวจะต้องเคลียร์แปลงเก่าออกนะ แล้วก็จะเตรียมปลูกพืชผักชนิดใหม่ลงไปนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวออกกำลังกายประมาณ 20 นาทีก่อนที่จะ